วันนี้พามาชมสวนนะคะ ช่วงเดือนมีนาเมษาที่ผ่านมา อา อากาศร้อนมากนะ ร้อน ถึง สี่สิบห้า องศาเลยทีเดียวนะคะ อ่า ทั้งหญ้าทั้งต้นไม้นะคะ ทนความร้อนไม่ค่อยได้นะ ปลูกผักก็ ลวกไปหมดเลยนะคะ แต่วันนี้เรามาดูนะคะว่าหลังจากฝนตกนะ ประมาณ อ่า สิบวันที่ผ่านมานะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะ หญ้าเมื่อก่อนตรงนี้จะตายหมดเลยนะ แต่ตอนนี้เขียวนะแล้วนะคะ สำหรับหญ้ามาเลเซียนะคะ หญ้ามาเลอ่ะ เนี่ย เขียว เริ่มเขียว เริ่มให้ความสวยงาม เริ่มให้ความสดชื่นภายในสวนแล้วนะคะ สำหรับที่บ้านจะชอบปลูกนั่นคือต้นแพงพวยนะคะ เพราะว่ามันสามารถไล่ยุงได้นะคะ เนี่ย อยู่แทบทุกมุมบ้านเลยทีเดียวนะคะ เป็นดอกเล็กๆสีม่วง แต่ แต่น่ารักนะคะ แต่ต้นนี้จะออกสีแดงนะ แต่เพิ่งเอามาปลูกนะคะ เนี่ย จะปลูกอยู่ทุกมุม แทบทุกมุมเลยทีเดียวนะคะ ฟักทองก็เกิดเองนะ สำหรับนี่ต้นลำไย ต้นลำไยกำลังออกลูกนะคะ ต้นใหญ่ ฟักทอง ก็จะมีแมลงเล็กๆนะคะ มากัดมาแทะ ต้นโสมนะ กินกับลาบนะ กินกับป่นนะ กับแจ่วนะ อร่อยนะคะ <coughs> นี่จะเป็น พยัคฆ์หมอกนะ ที่ ที่เคยถ่ายให้ดูแล้วนะคะ กำลังออกดอกใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วนะ เป็นพวย อันนั้นจะเป็นที่เป็น ต้นขาวๆนะจะเป็นต้นสาคูนะคะ ต้นสาคูนี่กินหัวได้นะ สมัยเด็กๆก็จะชอบทานนะคะ สวย สวยไหมคะ แพงพวยสวยมาก เดินเล่นไปเรื่อยๆนะ อันนี้ต้นย่านาง เอาไว้ทำกับข้าวนะคะ เป็นสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งที่ มีฤทธิ์เย็นนะคะ ใบยะนาง แต่ต้นนี้ต้นตำลึงนะ ตำลึง เก็บไปทาน ไปเก็บไปทำแกงจืดนะคะ จักจั่นลอกคราบนะคะ ตัวนี้จักจั่นลอกคราบ มะนาวปีนี้ ลูกไม่ดกนะคะ เพิ่งจะเริ่มใส่ปุ๋ยมัน มะนาวแพงนะคะ ปีนี้มะนาวแพง อันนี้ต้นผักเม็ก ก็จะปลูกพืชหลายชนิดนะ เพียงพวยอยู่ตามมุมพื้นดินทั่วไปนะคะ มะนาวมาปลูกใหม่นะ มะนาวแป้นพิจิตร กำลังแตกยอด แพงพวยสีขาว มะพร้าวน้ำหอมนี่ทานได้แล้วนะคะ เมื่อวานเก็บไปสองลูกทาน หวานค่อนข้างหวาน น้ำหวานอร่อย มะเขือต้นนี้เกิดเอง มะเขือ เนี่ย มะละกอ พริก พริกอันนี้ เนี่ย ดอกชบาจะบานก็ตอนสายๆนะคะ โดนแดด โอ้ มาดู มาดูอันนี้ พามาดูต้นมะละกอ เห็นหญ้าเขียวๆแล้วก็รู้สึกสดชื่นนะคะ นี่หอมปลูกไว้ในกระถางนะคะ หน้าฝนนี้จะปลูกผักใส่กระถางนะคะ เนี่ย มะละกอต้นนี้ก็เกิดเองนะคะ เป็นมะละกอพันธุ์พื้นบ้านเรานะคะ เนี่ย ลูกดกนะคะ ไม่กรอบมากแต่ว่าเวลาสุกนี่ก็อร่อยนะคะ วันนั้นเอาไปลอง มา มาเก็บไปทำส้มตำนะคะ ก็ไม่ถึงกับกรอบมากนะ แต่ว่ารสชาติก็ถือว่าโอเคนะคะ รสชาติดีอยู่นะ ผักบุ้ง แปลงผักบุ้ง ตัดเรื่อยๆนะคะ มันก็เกิดให้ให้มันแตกยอดขึ้นมาใหม่ นะไม่ไม่ได้ปลูกบ่อยนะคะสำหรับผักบุ้งแปลงนี้ แต่ดีมากเลยก็คือไม่มี แมลงไม่มี เพลี้ยมารบกวนนะ มะละกอบางต้นก็ ให้เกิดเองบางต้นก็ปลูก ต้นนี้ต้นบวบเหลี่ยม เนี่ยทำค้างให้มันนิดนึง ผักแป้นนะคะ กระถางนี้ผักแป้น คะน้า คะน้าก็ปลูกใส่กระบะ ไปเอาไว้ไปทำอาหารผัดน้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยอร่อย อันนี้กุหลาบกำลังจะบานนะคะ กุหลาบกำลังจะบาน อันนี้ปลูกถั่วนะคะ ทำค้างให้ อันนี้ผักปัง ผักปังเอาไปทำต้มจืดนะคะ เนี่ย กำลังปลูก ถั่วกำลังเลื้อย เดี๋ยวก็ออกดอกแล้วนะคะ ถั่ว ถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาว เนี่ย มะม่วงโชคอนันต์นะคะ มะม่วงโชคอนันต์ เพิ่งปลูกปีที่สองนะคะ เราก็ปล่อยให้เป็นลูกนะคะ ต้นเล็กๆ ต้นไม่ใหญ่มากนะคะ เราก็คิดว่าจะปล่อยไม่ให้มันต้นใหญ่นะคะ เพราะว่าถ้าต้นใหญ่แล้วมันเก็บยาก เห็นความสวยงามของแพงพวยนะ เนี่ย เกิดเองนะคะ แพงพวยแล้วก็เปิดเอง ปลูกนี่แหละ มันก็เกิดแล้วก็ปล่อยให้มันเกิดตามธรรมชาตินะคะ รักษาความสมดุล มะละกอที่เป็นสาย แต่เธอก็เป็นลูกให้เราอยู่นะ เนี่ย กรอบนะคะ ต้นนี้กรอบ มะละกอต้นนี้ ก็กำลังออกดอกนะคะ ที่บ้านชอบทำส้มทานส้มตำกันนะคะ ก็จะปลูกมะละกอไว้เยอะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับพี่อีทไลฟ์สไตล์ค่ะ พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ